มังกรซ่อนรักตอนที่49วิญญาณแม่มังกร ด้านล่างของหอเจี้ยงซ่านทิวธงสีเหลืองทองรอบป้อมประตูโบกสะบัดกลางสายลมหนาว ทนยากระทบกันดังเกร่งกรังหูหงเฮาถอยกรุดไปหลายก้าวและตวาดด้วยเสียงดังก้องบังอาจนักใครมันกล้าค้นตัวข้าหรือ ความทรงอำนาจในน้ำเสียงทำให้นักยุทธสำนักอันเหมิน10 กว่าคนล้วนชะงักไป ไม่มีใครบังอาจล่วงเกินฮองเฮาหรอกพะยะค่ะเฮอหลันหมินจือแข็งใจจ้องเนตรหงคมเข้มดุดันที่แต่งแต้มสีไปอย่างบรรจงจะให้ตัวเองฝ่อด้วยความกลัวไม่ได้เป็นอันขาดแต่หากทรงบริสุทธิ์พระทัยไม่ได้ทรงซ่อนของมีคมไว้กับองค์จริงๆแค่ดึงพระกรออกจากแขนฉลองพระสองข้างเข้าสุดได้แล้วไม่ใช่หรือพะยะค่ะอู่ฮองเฮาเค้นหัวเราะนึกว่าตัวเองเป็นใครกันข้าถึงต้องยอมทำตามที่เจ้าสั่ง เฮอหลันหมินจืออึ้งไปได้แต่มองมือที่ฝ่ายตรงข้ามซ่อนไว้ในแขนเสื้อชุดพิธีการโต้ตอบกลับไปไม่ทันเจ้าไปเข้ากับอินไคหยางนางเอ่ยอย่างเย็นชากระเท่ากับหันหลังให้ตระกูลอูและตระกูลเฮอหลันโดยสมบูรณ์กลายเป็นสุนัขรับใช้ตัวหนึ่งของสำนักอันเหมินเท่านั้นวันนี้เจ้ายอมแข็งข้อสู้กับข้าแบบหลังชนฝาหากวันข้างหน้าเมื่อเจ้าหมดประโยชน์แล้วถูกสำนักอันเหมินเขี่ยทิ้งเจ้าจะทำอย่างไรในอดีตอินขยางเคยถีบหัวเจ้ากลับตระกูลเฮอหลันอย่างไม่ใยดีมาทีแล้วคราวนี้เจ้ายังสมซานกลับอยู่แทบเท้ามันนึกหรือว่าคนที่ทอดทิ้งวงตระกูลอย่างเจ้าจะมีจุดจบที่ดีได้หรือ แต่ละคำของนางเป็น ราวกับคมมีดที่เชือดเฉือนกันอย่างไม่ปราณีริมฝีปากเฮอหลันหมินจื้อสั่นละลิกรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าเข้าเต็มชาติคุณชายเฮอหลันหนึ่งใน ศิษย์สำนักอันเหมินเอ่ยเรียกเสียงนั้นทั้งข่มขู่และเตือนสติไปพร้อมกันปลุกแรงฮึดขึ้นในตัวเฮอหลันหมิ่นจือความเครียดแค้นโชยแสงกล้าอยู่ในดวงตาขณะเค้นเสียงรอดไรฟันตอบกลับไป พระแม่อย่าทรงเอาเรื่องวงตระกูลมาตรัสกับกระหม่อมเลยตอนที่ทรงกระหม่อมไปอยู่สำนักอันเหมินในฐานะตัวประกันเพื่อเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์กับอินไคยางได้ทรงคิดถึงความปลอดภัยกระหม่อมหรือเห็นแก่ความสัมพันธ์ทางสายเลือดบ้างหรือไม่หางคิ้วของอู่ฮองเฮาตวัดขึ้นตอนที่เว่ยกัวฟูเหรินเข้าวังหลวงพระแม่ทรงสัญญาว่านอกจากจะไม่เบียดเบียนรังแกยังจะดูแลนางเป็นอย่างดีเวลานี้เป็นอย่างไรเล่าตอนที่มารดาของกระหม่อมคลอดลูกตายพระแม่ทรงอุ้มอาเหรินลั่นสัตย์สาบานต่อนั่งอยู่ข้างเตียงว่าจะทรงถนอมกล่อมเกลี้ยงองค์ชายหกเหมือนหนึ่งรถในอทรแล้วเวลานี้เป็นอย่างไรเล่าผ่านมานานขนาดนี้นี้เป็นครั้งแรกที่มีคนขุดคุยเรื่องชาติกำเนิดขององค์ชายหกต่อหน้านางอย่างโจ่งแจ้งมือที่อยู่ในแขนเสื้ออู่ฮองเฮากำแน่นจนโคนเล็บซีดเผือด เสียงคร่ำครวญด้วยความอาดูรเหมือนลอยผ่านหมู่เมฆดำทะมึนมาถึงทหารรักษาพระองค์และกองเกียรติยศด้านล่างพาไอชื้นเย็นเฉียบแผ่อวนไปตามทวนเหล็กที่ตั้งเรียงรายราวกับไม้สูงในป่า เฮอหลันหมินจือคำรามสั่งพลางยกมือขึ้นชี้อู่ฮองเฮาเด็กๆจับตัวฮองเฮาไว้ ศิษย์สำนักอันเหมินกรูออกมาตามคำสั่งอู่ฮองเฮากำเข็มสะกดวิญญาณอันเย็นเฉียบแน่นอยู่ในมือยังไม่ทันตวาดว่าหยุดนะอะไรบางอย่างก็วาบเข้ามาทางหางตาเสียก่อนนางหันควับมาอย่างตกตะลึงร่างสูงใหญ่กำยำยืนตระหง่านตัดกับผืนฟ้าเวิ้งว้างชักกระบี่ออกจากปากท่ามกลางเสียงร้องเอะอะว่ามีนักฆ่ากระบี่หลงยวนหวีดร้องยาวเหยียดวาดออกไปเหมือนดาวตกพุ่งผ่านทางช้างเผือกตัดลูกธนูนับไม่ถ้วนยิงเข้ามาข้างหลังหักเกลื่อนในฉับเดียวฝ่าเท้าของคนคนนั้นเหยียบบันไดป้อมประตูดังตุ๊บแล้วตวัดข้อมือเหวี่ยงกระบี่ออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำกระบี่หลงหยวนหมุนเป็นวงกลมจนเห็นเส้นโค้งของแสงถากหน้าผ่านอู่ฮองเฮาภายใต้สายตาทุกคน ตัดด้ามทวนในมือเหล่านักยุทธสำนักอันเหมินหักกลางลำจนกลายสภาพเป็นเพียงท่อนเหล็กจากนั้นเสียงสวบกระดังลั่นหลงหยวนปักเข้ามาในผนังหินอีกด้านหนึ่งของป้อมประตูจนมิดโผล่มาแค่ด้ามแกว่งปับปับอู่ฮองเฮาจ้องมองผู้มาใหม่แผ่นอกสะท้อนขึ้นลงอย่างรุนแรงนานทีเดียวกว่าจะเอ่ยมาอย่างไม่เชื่อสายตาเชาเชาซานเชา หนึ่งก้านธูปก่อนหน้านั้นมังกรยักษ์ค่อยๆโน้มหัวลงมาเผยลำคอที่ปกคลุมด้วยเกล็ดขนาดใหญ่และหนวดยาวที่ปลิวไสวอยู่ในลมพายุ ซ่านชาวใช้กระบี่หลงหยวนค้ำพื้นไว้โดยแรงเบิ่งตามมองร่างมังกรเลือนรางที่วับวาบอยู่กลางหมู่เมฆอย่างตกตะลึงนี่มันอะไรกันการเปิดผนึกมังกรที่ว่าอย่างนั้นหรือเสี่ยอินเพียงแต่ยิ้มไม่ได้อธิบายไม่รู้เพราะเหตุใดใบหน้าของเจ้าตัวเวลานี้ถึงดูไม่เหมือนคนเป็นนัก ถ้าลองมองให้ดีจะเห็นรอยดำคล้ำเป็นจ้ำๆใต้ผิวบางไซร้ราวกับกระดาษได้รำไรดูประหนึ่งวิญญาณคนตายจากอีกโลกได้ฟื้นตื่นขึ้นมากรีดร้องอยู่ในร่างนี้เสี่ยอินบอกกรึมๆข้าคงต้านทานไม่นานนักสักครึ่งชั่วยามก็น่าจะถึงขีดจำกัดแล้วทางหอเจียงซ่านนั้นเกิดอะไรขึ้นเป็นแน่ไม่ว่าอย่างไรต้องคลายมนต์หุ่นเชิดอินขยางใช้ควบคุมจักรพรรดิให้ได้ก่อนด้านหน้าของยอดเขาที่ห่างออกไปหลายลี้องค์จักรพรรดิกำลังประกอบพิธีบวงสรวงเหล่าขุนนางแซ่ซ้องหมอบกรานอยู่ด้านข้าง อยู่ด้านล่างเมฆดำม้วนตัวลอยรี่มาจากทางนั้นด้วยความเร็วสูงและเห็นแสงสีฟ้าวอมแวมอยู่ตรงกลางและเกาะกลุ่มกันขึ้นเหนือศีรษะพวกเขาจนแน่นทึบซานชาวสูดหายใจเอาไอเย็นชื้นเข้าปอดอดไม่ได้ที่จะหวนนึกถึงจุมพิษที่อู่ของเขาประทับลงบนหว่างคิ้วเซี่ยอินกลางดึกคืนนั้นหวนนึกถึงลูกธนูในความทรงจำที่พุ่งผ่านผืนทรายใส่ร่างเขาหวนนึกถึงถ้อยคำตัวเองเคยลั่นสาบานอย่างหนักแน่นว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้นข้าก็จะไม่ช่วยท่านเด็ดขาดความผิดหวังเนี่ยความข้างแค้นในเวลานั้นถ้าถมกลับมาทิ่มแทงหัวใจใหม่ทว่าความรู้สึกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคนตรงหน้าที่พยายามเอาชีวิตเขามาหลายครั้งหลายคราแต่เกิดขึ้นเพราะตัวของเขาเองตัวเขาได้แสนอ่อนแอและทนดูเฉยๆไม่ได้สุดท้ายก็ยื่นมือเข้าช่วยแบบสุดตัว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีปัญญาจะทำให้คนที่รักสมปรารถนาลูกกระเดือกในลำคอแกร่งขยับขึ้นลงโดยแรงเด็กหนุ่มชักกระบี่หลงหยวนเจ็ดดาราออกมาบอกเบาๆว่าท่านเอานี้ไว้ไท่อาราวเสียแล้วหากแต่เสี่ยอินดันมือเขากลับไปไม่ต้องทางนั้นอันตรายกว่าสัมผัสเย็นๆเนียนลื่นใต้ปลายนิ้วท่านสารชาวฮันควับไปมองใจเต้นโครมครามแต่ไม่ได้พูดอะไรอีกเสี่ยอินเอ่ยปากต่อไปว่า รับปากข้าเรื่องหนึ่งเมื่อฝังเข็มทองเข้ามาในหัวจักรพรรดิแล้วจะต้องอยู่คุ้มกันห้องขับประกอบพิธีบวงสรวงที่หอเจี้ยนซ่านจะได้กลับมาที่นี่อีก หากข้าต่อสู้จนตัวตายจินสินจะจัดการให้เจ้าสืบทอดทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดของจวนผู้บัญชาการแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลอยากท่องเที่ยวไปไหนก็สุดแท้แต่ใจเจ้าแต่หวนกลับไปช้างอันอีกเป็นอันขาดพอมาถึงตรงนี้เจ้าตัวพลันหยุดชะงักครู่หนึ่งก็เอื้อมมือออกมาปัดปลายนิ้วผ่านใบหน้าคมคายเช็ดคราบเลือดแห้งกลางที่กระเซ็นจากเท้าเต่างูดำไม่กรูออกจากแก้มให้ ไม่ผิดจากวันวานที่เคยเช็ดคราบเหงื่อผสมฝุ่นทรายออกจากใบหน้าลูกศิษย์หรือย้อนไปไกลยิ่งกว่านั้นเสี่ยอินที่ยังเป็นหนุ่มน้อยก้มตัวลงไปอุ้มเด็กชายผู้มีแต่รอยแผลขึ้นขี่หลังและเดินออกจากกระโจมนายทาสไปเถอะเขาบอกข้าละลืมสายจริงๆอินขยานได้มองซานชาวเหินตัวออกจากสังเวียนต่อสู้เพราะรู้ว่าเข้าขวางไม่ได้ทั้งยังไม่คิดจะขวางจากนั้นก็ปรบมือยิ้มยิ้มอย่าบอกนะ ที่เจ้าถูกเนรเทศไปอยู่โม่เปิดเป็นแผนการที่เจ้าวางไว้เสียอินไม่ตอบนี่คงใช้วิชาเทียนซือไม่รู้กี่คนต่อกี่คนจะหมดไส้หมดพุงสีหน้าถึงคำนวณออกมาได้ว่าดาวจักรพรรดิดวงใหม่อยู่ที่ใด เทียนซือแปลว่าอาจารย์แห่งสวรรค์เป็นคำเรียกผู้เชี่ยวชาญสายเวทและศาสตร์ลี้ลับในลัทธิเต๋า นั่นละ และก็คงทุ่มเทแรงกายแรงใจไปไม่น้อยดาวจักรพรรดิถึงได้ยอมอยู่ใต้การควบคุมของเจ้าอย่างจงรักภักดีตั้งแต่ยังไม่ขึ้นไปจรัสแสงบนฟ้าอาอินเอ๋ยเล่ห์เหลี่ยมของเจ้ามันช่างน่ากลัวอะไรอย่างนี้ในสุดเสียอินที่มองตามหลังซานชาวก็หันกลับมายืนต้านลมเบื้องหน้ามังกรมายาตัวยักษ์ที่ผงาดค้ำฟ้ายกกระบี่ไทอาขึ้นแล้วค่อยๆเลื่อนฝ่ามือไปตามรอยแตกลายงาบนอาวุธคู่ใจพูดไปก็น่าละอายนักแต่ทั้งสองอย่างที่ท่านว่ามาข้าไม่มีปัญญาทำสักอย่างลวดลายมังกรบนร่างเลื้อยจากฝ่ามือไปยังกระบี่ไทอาตัวกระบี่เปล่งแสงสีเขียวเจิดจ้ากลับไปมีสภาพสมบูรณ์เหมือนใหม่ในพริบตาเดียวถ้าจะโจมตีข้าด้วยคำพูดสู้มารับมือกับมหันตภัยครั้งใหญ่ตรงหน้าดีกว่ากระมังเสียเอ็นยิ้มเสียดสีอาจารย์มังกรยักษ์ที่บิดตัวเลื้อยอยู่กลางทะเลเมฆพลันหยุดชะงักเมื่อเหลือบไปเห็นมังกรวัยเยาว์ที่ช่วงอกฉีกเวอะลงไปถึงท้องในลำธารพริบตาต่อมานางมังกรก็ร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดสุดขีดแล้วเหาะพุ่งจากห้วงเวลาลงมากระแทกเต่างูดำจนกระเด็นนับตั้งแต่ที่มังกรเกี้ยวตนหนึ่งถือกระบี่ไปท้ารบกับเผ่าหงส์ทั้งเผ่าในอดีตก็ไม่เคยปรากฏการปล่อยพลังอันรุนแรงและเจิดจ้าเช่นนี้อีกเลย นางมังกรลากเต่างูดำไปตามลำธารด้วยโทสะแรงกล้ากระดองเต่าถูกฉีกกระชากจนหลุดร่วงเป็นแผ่นๆเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นไปถึงยอดเมฆไม้สูงใหญ่ที่ยืนต้นสองฝั่งน้ำหักโค่นไปตามๆกัน ลำตัวยาวสุดลูกหูลูกตาของมังกรยักษ์พลิกไปมาอย่างบ้าคลั่งเขย่าลำธารทั้งสายโถมซัดโครมครามโขดหินใหญ่นับไม่ถ้วนถูกกระแทกจนทลายกลิ้งมาเสียดสีเกล็ดมังกรโดยแรงจนไฟลุกแล้วระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงียบเชียบ เงียบเชียบ ก้อนหินแหลมคมราวกับใบมีดกระจัดกระจายดานดาดเป็นทางยาวเหยียดล้วนเปรอะเปื้อนเศษเนื้อและเศษเกล็ดเต่างูดำส่งกลิ่นไหม้คาวคุ้งสุดปลายทางเศษหินคือเสียงร้องแหลมสูงและเสียงฉีกทิ้งเสียงฉีกถึงที่พังฟังแล้วต้องสั่นสะท้านไปทั้งตัว นางมังกรลากเต่างูดำไปตรึงไว้บนผาสูงเลี้ยวก่อนจะกระชากกระดองเต่าออกจากร่างของมันทั้งอันโอ้โหเจ็บ อินขยางกระอักโลหิตสีดำออกมาติดๆกันหลายแล้ว ก่อนยกดาบขึ้นรับการจู่โจมของเสี่ยอินและถอนหายใจโหดร้ายจริงนะดวงตาเขียวข้างดำข้างของเสี่ยอินมองการต่อสู้อยู่ไกลออกไปพลางบอกเสียงเย็นยอมแพ้เสียเถอะเจ้าสนักอินท่านไม่มีทางชนะได้หรอก ทว่าอินขยางกับหมุนข้อมือตวัดดาบออกไปซินทิงโหกับไทอาปะทะกันกลางอากาศหลายกระบวนท่าก่อนจะงัดกันดังกึกกักกึกกักงวงลมที่เต็มไปด้วยไอสังหารหมุนบนจากอาวุธทั้งสองเป็นวงกลมแล้วพัดกระจายไปโดยรอบด้วยความเร็วสูงเช่นนั้นหรือแต่ไอมรณะออกมาจากร่างแม่เจ้าและนี่ตัวเจ้าเองจะทนได้อีกสักกี่น้ำเสี่ยอินขมวดคิ้วแน่นเต่างูดำถูกดาวจักรพรรดิฟันจนบาดเจ็บสาหัสหากเป็นมังกรวัยฉกรรจ์ร่างแท้ป่านนี้คงฉีกเต่างูดำเป็นชิ้นๆได้แล้วแต่ที่เจ้าเรียกออกมาเป็นเพียงซากเงาสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลกของมังกรตัวหนึ่งเท่านั้นอินขยางเว้นช่วงไปเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อศาสตร์ถ่ายวิญญาณมังกรเช่นนี้เป็นศาสตร์ต้องห้ามข้าเองเคยเห็นแค่ในตำราโบราณแม่เจ้าทิ้งส่วนหนึ่งของตัวเองไว้ในร่างเจ้าก่อนตายสินะเสี่ยอินไม่ตอบอินขยางหนีบสองนิ้วประกบมือยกขึ้นชี้ตาขวาของอีกฝ่ายลูกตาข้างนี้ใช่ไหมเสี่ยอินถือกระบี่ลอยเลี้ยวไปข้างหลังแสงสีเขียวส่องลงมาจากทะเลเมฆบนฟ้าพุ่งเข้ามารวมศูนย์บนปลายกระบี่สาดประกายเจิดจ้าบาดตาแวบหนึ่งก็จะหมุนพันใบกระบี่ลงมาหาด้ามราวกับมังกรเลื้อยสายฟ้าอันดุดันน่ากลัวฟุ้งกระจายออกไปในอากาศหลายจังโดยมีกระบี่ไทอาเป็นจุดศูนย์กลาง ถูกต้องเสี่ยอินยืนอยู่กลางแหสายฟ้าสวยงามที่พาดตัดกันเป็นใยแมงมุมตอบเสียงเย็นแต่ก่อนที่ข้าจะล้มข้าต้องฆ่าเจ้าให้ได้พูดแล้วหมุนข้อมือฟับกระบี่ไทอาร้องคำรามทะยานออกไปกลายเป็นมังกรพุ่งเข้าใส่อินไคยางตุ่มตะตะตะนิ่งเสียนิ่งเสีย นานมาแล้วในห้วงความทรงจำภายในห้องมืดมิดหญิงสาวใช้ปลายนิ้วเรียวสวยเย็นเฉียบเช็ดหน้าให้เด็กน้อยครั้งแล้วครั้งเล่าดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความอาลัยไม่ต้องร้องแม่ไม่ทิ้งเจ้าไปไหนหรอกแม่จะอยู่ข้างกายเจ้าเสมอเด็กน้อยสะอื้นไห้ดังกว่าเดิมน้ำตาเปียกชุ่มดวงหน้าเล็กแล้วร่วงหยดลงฟูกนอนกับพื้นห้องราวกับสายไข่มุกแม่จะไม่ยอมแม่จะไม่ปล่อยให้เจ้าถูกย่ำยีไม่ปล่อยให้เจ้าถูกรังแกไม่ปล่อยให้เจ้าถูกคนบนโลกโสมมใบนี้จ้องจะทำอันตรายเป็นอันขาดแม่จะไม่ยอมให้เจ้าไปจากบ้านเกิดแล้วต้องทนหิวทนหนาวอยู่ข้างนอกชั่วชีวิตแน่ ปลายเล็บจิกเข้ามาในเปลือกตาลูกน้อยถ่างเบ้าตาออกให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้และแซะลูกตาออกมาเบาๆเด็กชายร้องไห้จ้าขณะที่นางกุมลูกตาอุ่นๆข้างนั้นไว้จากนั้นกัดฟันทำตามขั้นตอนควักตาขวางตัวเองออกมายัดใส่เข้าในเบ้าตาว่างเปล่าของลูกรักภายใต้แสงสีเขียวเจิดจ้าให้ดวงตาของแม่เฝ้ามองลูกเถอะน้ำอุ่นทะลักฟูออกจากในตางดงามของหญิงสาวให้แม่ได้เห็นลูกเจริญรุ่งเรืองใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุขให้แม่ได้เห็นลูกก้าวขึ้นไปยืนบนยอดเขาสูงสุดที่ไม่มีใครเคยไปถึง ตูมฟึบแรงปะทะซัดออกไปเป็นคลื่นก้อนหินกระเด็นว่อนต้นไม้ใบหญ้าโดยรอบเอนราบ เมื่อฝุ่นหนาคลุ้งค่อยๆเบาลงภาพที่ปรากฏคือซินทิงโหยันไทอาไว้สุดแรง จนจุดที่งัดกันสั่นกึกกึกมีประกายไฟลุกวาบอาอินอินขยางเอาหลังยันหน้าผาหอบหายใจที่รัวแต่ว่าเสียงที่เอ่ยออกมาแผ่วเบานุ่มนวลอย่างยิ่งตาขวาเจ้าเลือดไหลแล้วนะสินทิงโหพลันดันตัวแหวกขึ้นพลังร้อนระอุปัดกระบี่ไทอากระเด็นออกไปเป็นเส้นโค้ง ในเวลาเดียวกันบนป้อมประตูซานชาวกระโดดออกจากยอดกำแพงหินลงมาบนพื้นดังตุ๊บเศษฝุ่นฟุ้งขึ้นมาจากใต้เท้าดูประหนึ่งเทพแห่งสงครามเหาะลงมาจากสวงสวรรค์พอนักยุทธสำนักอันเหมือนกรูเข้าใส่เขาก็คว้าคอคนที่อยู่หน้าสุดมาบิดครับแย่งทวนมาเหวี่ยงออกจากตัวเป็นครึ่งวงกลมทำให้พื้นที่ด้านหน้าโล่งขึ้นทันทีเฮอหลันมินจิตะโกนสั่งอย่างบ้าคลั่งจับมันไว้ให้ได้จับไอ้ลุงจีนคนนี้ให้ได้ซานเชาคำรามใครกล้าขวางข้าเสียงอาวุธกระทบกันเร็วรัวจนฟังไม่ทันซานเชาพาตัวเองฝ่าวงล้อมของคนกลุ่มใหญ่ด้วยทวนด้ามเดียวนักยุทธหลายคนเพิ่งจะด้านหน้าเข้ามาก็ถูกฟันกระเด็นออกไปเฮอหลันหมินจือทำท่าจะอ้าปากด่าก็เห็นซานเชากระโดดเหยียบไหล่พวกนักยุทธมาตามทาง เพียงครู่เดียวก็มาอยู่ตรงหน้าตัวเองอู่ห้องเฮาตะโกนเสียงดังลั่นระวังซานชาวสะบัดแขนไปข้างหลังทวนโลหะในมือ ฟันนักฆ่าที่ลอบจู่โจมขาดสะพายแล่งสองท่อนทันตาไม่ต่างจากอาวุธของพญามัจจุราชเลือดสาดนองพื้นสิ้นส่วนมนุษย์กระจัดกระจายฝ่ามือที่ถูกฟันขาดครึ่งกระเด็นมาตกอยู่ตรงชายกระโปรงปากลายหงทองอู่หงเฮาลมหายใจสะดุดไปเฮือกหนึ่งก่อนจะก้าวฉับๆข้ามเศษซากเหล่านั้นไปยังผนังหินอีกด้านออกแรงดึงกระบี่หลงยวนเจ็ดดาออกจากซอกหินเช้า ซานเชาเอื้อมมือออกไปโดยไม่มองรับด้ามกระบี่ที่นางโยนมาไว้ให้ได้อย่างแม่นยำ ทำไมต้องเรียกชาวเอ๋อเนี่ยคุ้นๆไหมความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ประสานสอดคล้องกันอย่างน่าอัศจรรย์ซานเจ้ายกทวนขึ้นด้วยมือซ้ายด้ามอาวุธฝ่ายตรงข้ามที่ฟันฉับลงมาทีเดียวสามคนมือขวารับกระบี่มาตวัดฟันร่างคนทั้งสามพร้อมกันในฉับเดียวไปเด็กหนุ่มถอยร่นมาหาอู่ฮองเฮารั้งแขนนางภรรยาออกไป10 กว่าจัง แล้วทิ้งตัวลงมาอยู่ตรงเชิงบันไดหยกก้าวขาว99ขั้นพร้อมกันเสียงตะโกนร้องโหวกเวกเฮอหลันหมินจือดังอยู่ข้างหลังไม่ไกลนักนักฆ่าสำนักอันเหมือนแห่แหนเข้ามาอย่างต่อเนื่องซานชาวเพียงแค่พยักหน้าไม่แม้แต่จะปลายตามองหญิงสูงสักข้างตัวสักนิดเดียวกระหม่อมต้องขอลงเกินพระแม่ทรงโปรดอภัยด้วยเขาไม่ได้ถามถึงคำเรียกขานที่เมื่อครู่นางหลุดออกมาด้วยความการร้อนรนหากลองฟังให้ดีๆจะพบว่าเสียงทุ้มเย็นชาอย่างยิ่งด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดอู่ฮงเฮาถึงได้ใจเต้นแรง เด็กหนุ่มคนนี้จากโม่เป่ยอันไกลโพ้นมาสู่ช้างอันมายังอเวจีโหดร้ายที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดใต้ผืนฟ้าทะมึนแห่งนี้ และตอนที่เจ้าตัวฝ่าคมหอกคมดาบและอันตรายรอบด้านมาปรากฏตัวในสภาพอาบเลือดฮองอุฮองเฮาพลันเกิดอุปทานไปว่าเห็นเงาของตัวเองอยู่ในร่างของเขาเงาแห่งตัวตนที่ถูกซ่อนไว้ในส่วนลึกของจิตวิญญาณ ทั้งคุ้นเคยและแปลกหน้าเชื่อมโยงกันด้วยสายเลือดที่ไม่มีวันตัดขาด หรือจะเป็นแม่ลูกกัน จบตอนครับ ขอบคุณครับ